ปสองอ้าวปสามอยู่ไหน
ตอนนี้หลายพื้นที่ในประเทศไทยก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะคะ
นี่ปอะไร อ่ะปสามครับ นี่ปอะไรลูก
ทีมงานรายการสู้กับภัยค่ะวันนี้บุกมากันที่โรงเรียนร่องกล้าวิทยาจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ปสี่ปห้าอยู่ไหน ปห้าเชิญตรงนี้อ่ะปหก ปหกปะเนี่ย
เขาบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่อากาศหนาวที่สุด
อ่า
ในจังหวัดพิษณุโลกมีความสูงจากระดับน้ำทะเล
ทีนี้
หนึ่งพันสี่ร้อยเมตรค่ะ
ทีนี้
ทีมงานรายการสู้กับภัยนะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมคลายหนาวให้กับน้องๆค่ะทั้งแจกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
อ่ะ เกมนี้จะมีพี่ๆเราเล่นด้วย
แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมสันทนาการกับน้องๆด้วย
ไหนพี่ๆชูมือหน่อย
ไปติดตามกันค่ะ
อ้าวชูมือกี่คน กี่คนครับ อ่า อ่ะเงียบไม่เป็นไรต่อไป สายร้องเพลงเพราะ
โรงเรียนบ้านห้วยน้ำใสสาขาร่องกล้าวิทยา เป็นโรงเรียนแรกที่เรามาเริ่มกิจกรรมคลายหนาวให้กับน้องๆค่ะ โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำใสตั้งอยู่ที่หมู่สิบบ้านใหม่รักไทยตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งคนค่ะ บรรยากาศโดยรอบโรงเรียนแห่งนี้สวยงามมากล้อมรอบไปด้วยภูเขาในหน้าหนาวอากาศที่นี่ก็หนาวมากบางปีอุณหภูมิติดลบนักเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นชาวม้งทั้งหมดพ่อแม่มีอาชีพทำไร่ครอบครัวส่วนใหญ่มีฐานะปานกลางค่อนไปทางยากจนทำให้ประสบปัญหาขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มเครื่องกันหนาวนอกจากนี้อุปกรณ์การเรียนของน้องๆก็มีไม่เพียงพอค่ะ ทีมงานรายการสู้กับภัยนอกจากมาร่วมกิจกรรมสนุกๆกับน้องๆแล้วร่วมเล่นเกมกับเด็กๆเรายังมีผ้าห่มอุปกรณ์เครื่องเขียนหนังสือวาดภาพระบายสีขนมนมมาแจกให้กับน้องๆด้วยค่ะ ถ้าใครที่อยากมาบริจาคสิ่งของเครื่องกันหนาวช่วยเหลือน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ก็มากันได้เดินทางมาเส้นทางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วขับต่อมาอีกหน่อยก็จะมาถึงที่บ้านใหม่รักไทยซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำใสสาขาร่องกล้าวิทยาค่ะ ทีมงานสู้กับภัยนะคะมาคลายหนาวให้กับน้องๆที่จังหวัดพิษณุโลกเราไม่ได้มากันที่โรงเรียนเดียวค่ะเรามากันถึงสองโรงเรียนนะคะโรงเรียนที่สองในวันนี้ที่เรามาค่ะก็เป็นโรงเรียนบ้านห้วยน้ำไซนะคะซึ่งห่างจากโรงเรียนที่เราไปกันมาเมื่อวานเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลมากนักนะคะเรามาที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะวันที่สองแล้วก็ยังคงมีกิจกรรมสนุกสนานเหมือนเดิมแล้วก็มาร่วมกันช่วยกันคลายหนาวให้กับน้องๆเหมือนเดิมค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำไซที่เรามากันเป็นโรงเรียนที่สองของกิจกรรมคลายหนาวให้น้องในครั้งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่สิบห้าบ้านห้วยน้ำไซตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยห่างจากโรงเรียนแรกที่เราไปกันสิบเจ็ดกิโลเมตรค่ะที่นี่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียนเกือบสามร้อยคนเด็กทั้งหมดเป็นชาวเขาเผ่าม้งเรามาร่วมกิจกรรมสันทนาการกับน้องๆถ้าเป็นเด็กเล็กก็จะประสบปัญหาบ้างเพราะว่าน้องๆยังพูดภาษาไทยกันไม่ได้ใช้ภาษาม้งกันอยู่ก็ต้องให้น้องๆชั้นมัธยมมาช่วยเป็นล่ามแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาม้งค่ะ การที่เราร่วมเล่นเกมกับน้องๆเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากเด็กๆได้มากเลย นอกจากเราจะมาร่วมกิจกรรมสนุกๆกับน้องๆและมาคลายหนาวให้น้องแล้วนะคะน้องๆที่โรงเรียนบ้านห้วยน้ำไซเองค่ะก็มีการแสดงน่ารักน่ารักต้อนรับพวกเรากันด้วยค่ะ ทีมงานรายการสู้กับภัยมาพูดคุยกับอาจารย์ฉลองสุราชมณีรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำทรายพูดคุยถึงเรื่องราวของน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ที่มีเกือบสามร้อยคนค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำใสอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอยู่กับอาจารย์ฉลองนะคะก็จะมาพูดคุยกับอาจารย์ค่ะถึงเรื่องของน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะอาจารย์คะที่โรงเรียนแห่งนี้มีน้องๆทั้งหมดกี่คนคะ
อ๋อมีอยู่สามร้อยคนค่ะ
อืมเป็นระดับชั้นอะไรบ้างคะ
อ๋อตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
อืมค่ะแล้วน้องๆภายในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะอาจารย์เป็นน้องๆมาจากที่ไหนกันบ้าง
อ๋อก็อพยพมาจากต่างจังหวัดบ้างค่ะมาจากจังหวัดน่าน
อืม
จังหวัดตากค่ะแล้วก็มา ตั้งถิ่นฐาน นะคะผู้ปกครองมาทำไร่อยู่แถวนี้ค่ะก็
อืม
ก็เอาลูกหลานมาฝากเรียนที่นี่ค่ะ
เขาเป็นชนเผ่ากลุ่มไหนยังไงคะอาจารย์น้องๆ
อ๋อเป็นชนชาวเขาเผ่าม้งค่ะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะที่โรงเรียนเนี้ย
อ๋อแสดงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ของทางโรงเรียนนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีคนไทยเลยมีแต่
ไม่มีคนไทยเลยค่ะเป็นชาวม้งหมดเลย
อืม อืมค่ะแล้วเรื่องของภาษาล่ะคะอาจารย์เพราะว่าแอบได้ยินว่าน้องๆชาวเขาเผ่าม้งเนี่ยเวลาเขาพูดจะมีภาษาของเขาการเรียนการสอนของเราต้องปรับยังไงบ้างคะ
อ๋อ พอดีพื้นฐานของชาวเขาเผ่าม้งนะคะเขาจะมีภาษาถิ่นนะคะ
อืม
คือตั้งแต่แรกเกิดมานะคะเขาก็จะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่พูดภาษาถิ่นค่ะ
ค่ะ
ภาษาม้งค่ะ
อืม
ก็พอเริ่มเรียนระดับชั้นอนุบาลนะคะคุณครูก่อนจะสอนเด็กได้เราก็ต้องศึกษาภาษาม้งก่อนนะคะครูต้องรู้ก่อนนะคะ
อ๋อ
อย่างเช่นคำว่ากินเนี่ยครูต้องรู้ว่าคือนออย่างเงี้ยนะคะ
นอก
เอามาใช้ผสมกับภาษาไทย
ค่ะ อืม
ต้องต้องพูดคละกันไปก่อนนะคะระดับอนุบาลพอระดับช่วงชั้นสูงขึ้นก็ให้เขาปรับตัว
อืม
ค่อยๆเรียนรู้ว่าภาษาไทยกับภาษาม้ง นะคะแล้วก็นำมาใช้เป็นภาษาไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตอนเริ่มมาใช้ภาษาไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้ระดับชั้นไหนคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ที่เขาจะใช้ได้ก็คือระดับชั้นป สาม
อืมปสามขึ้นไป
ค่ะ ค่ะปหนึ่งปสองปสามก็ยังต้องใช้ภาษาถิ่นกับภาษาไทยนะคะเวลาพูดคุยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืม แสดงว่าคนที่จะมาเป็นครูที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนอกจากพูดภาษาไทยได้แล้วต้องพูดภาษามงได้ด้วย
หรือเวลาสอน ค่ะต้องศึกษาภาษามงนะคะ
ค่ะที่โรงเรียนแห่งนี้มีครูกี่คนคะ
อ๋อมียี่สิบห้าคนค่ะ
ยี่สิบห้าคนต่อนักเรียนสามร้อยคนอาจารย์มองว่าตอนนี้จำนวนครูเพียงพอต่อนักเรียนไหมคะ
ไม่เพียงพอค่ะเพราะว่าการเรียนการสอนเราปล่อยเด็กไม่ได้เลยค่ะ ต้องต้องต้องจี้เด็กเป็นรายบุคคลอย่างเงี้ยค่ะการการเรียนการสอน
อืม เพราะว่าอะไรต้องขนาดนั้นเลยคะ
ภาษาค่ะ บางทีเราพูดกับเด็กอย่างนึงแต่เด็กเข้าใจไปอีกอย่างนึง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษนะคะเราแปลไม่ได้
ค่ะ อืมปัญหาเรื่องของภาษาก็เลยยังเป็นปัญหาสำคัญที่โรงเรียนนี้อยู่นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้ค่ะนอกจากเรื่องของครูไม่พอแล้วเนี่ยอาจารย์ยังมองว่าอุปกรณ์การเรียนการสอนสื่อต่างๆเรามีเพียงพอแล้วหรือยังคะ
ขาดแคลนค่ะ
อืม
ขาดแคลนมากเลยค่ะอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะเครื่องให้ความอบอุ่น
อืม
นะคะเครื่องนอนต่างๆเขายังขาดแคลนค่ะเพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างหนาว ค่ะ
ช่วงหน้าหนาวที่นี่หนาวที่สุดเนี่ยที่เคยเจอมากี่องศาคะอาจารย์
ติดลบค่ะติดลบมีเมฆคะนิ้งค่ะ
อืม
เกิดเมฆคะนิ้งที่ที่เขาเรียกว่าหยาดน้ำค้างแข็งนะคะ
ค่ะค่ะ อ๋อถึงแม่คะนิ้งเลยแล้วน้องๆก็มาจากครอบครัวชาวไร่แถวๆนี้ที่ฐานะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่อนข้างยากจนค่ะ
อืม ก็ยังขาดแคลนในส่วนของตรงนี้อยู่ค่ะแล้วตอนนี้มีค่ะหน่วยงานภาครัฐอะไรเข้ามาช่วยเหลือเราแล้วค่ะยังคะทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนเอ่ยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มน้องๆเอ่ย
ค่ะ อ๋อก็มีพวกนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวอุทยานภูหินร่องกล้านะคะเขาก็
อืม
มาเยี่ยมแล้วก็มีของมาฝากมีอุปกรณ์การเรียนเครื่องนุ่งห่มนะคะ
อืม
ก็มาบริจาคให้น้องที่นี่ค่ะ
อืมเรียกว่าน้องๆที่นี่แม้จะจุดที่โรงเรียนอยู่แห่งนี้ตั้งอยู่จะไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติมากแต่ก็ยังคงมีความต้องต้องการต่างๆอยู่
ค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าสมมติว่าใครที่สนใจมาเที่ยวที่นี่แล้วอยากมาร่วมบริจาคช่วยกับน้องๆด้วยเนี่ยอาจารย์แนะนำหน่อยค่ะว่าต้องมาติดต่อยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ขอฝากให้กับ ผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะที่มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่อุทยานภูหินร่องกล้านะคะ ก็ ช่วยนำอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ มาบริจาคให้น้องๆที่นี่นะคะเพราะน้องๆที่นี่เนี่ยประสบกับภัยหนาวทุกๆปีค่ะ
อืม อาจารย์คะ โรงเรียนแห่งนี้ค่ะครูหนึ่งคนต่อเด็กกี่คนคะในห้องเรียน
ค่ะที่ที่ครูสอนอยู่ก็ครูหนึ่งคนเด็กสามสิบสี่คนค่ะ
อืม
ต่อห้องค่ะ
อืมค่ะแล้วที่นี่สอนถึงแค่ม สาม พอน้องๆจบม สาม แล้วต้องไปเรียนยังไงต่อคะอาจารย์
ไปเรียนต่อที่โรงเรียนมัธยมที่ โรงเรียนประจำอำเภอค่ะ
อืม แล้วน้องส่วนใหญ่ที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยเขากลับมาทำมีอาชีพอะไรกันบ้างคะ
อ่าพอเรียนจบบางส่วนก็เรียนต่อระดับปริญญาตรีแต่ก็มีส่วนน้อยค่ะส่วนมากจบมาก็
อืม อืม
ออกมาทำไร่ค่ะ
อืม
ทำไร่ขิงไร่กะหล่ำค่ะ
อืมค่ะแล้วน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะอาจารย์คะเรียนไปแล้วมีกลับมาเป็นครูที่โรงเรียนบ้างไหมคะ
อ๋อมีครูในหมู่บ้านนะคะตอนนี้มาสอนอยู่ที่โรงเรียนสอนเป็นครู
อืม
ครูภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ
อืม อื ค่ะแล้วคุณครูท่านอื่นในโรงเรียนแห่งนี้ล่ะคะอาจารย์คะเป็นคุณครูมาจากที่ไหนกัน
อ๋อเป็นคุณครูที่มาจากต่างจังหวัดค่ะคือสอบบรรจุได้ก็มาบรรจุอยู่ที่นี่พอมีโอกาสก็จะย้ายกลับภูมิลำเนาเดิมค่ะ
อืม อืมแสดงว่าที่นี่อย่างที่อาจารย์บอกไว้คือยังมีความต้องการเรื่องของครูมากแล้วอุปกรณ์การเรียนการสอนล่ะคะอย่างคอมพิวเตอร์อะไรที่บอกหลายโรงเรียนเข้าถึงแล้วโรงเรียนเราคอมพิวเตอร์เข้าถึงหรือยัง
ค่ะ เข้าถึงแล้วค่ะแต่ขาดแคลนค่ะไม่เพียงพอกับจำนวนเด็กค่ะ
มีกี่เครื่องคะคอมพิวเตอร์ที่นี่
มีอยู่ประมาณสิบเครื่องค่ะ
อืมเด็กต่อสามร้อยคนมีสิบเครื่องเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อืมก็เรียกว่าก็ยังขาดแคลนมากค่ะพูดถึงเรื่องของภัยหนาวโรงเรียนแห่งนี้บ้างค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
หนาวที่นี่เนี่ยหนาวนานแค่ไหน
ช่วงช่วงหนาวมากๆก็ประมาณ เจ็ดแปด วันค่ะติดต่อกันค่ะ
อืม แล้วเด็กๆเองค่ะเขามีเสื้อผ้าอะไรพอไหมคะ
ไม่เพียงพอเลยค่ะบางทีเด็กมานี่ไม่มีเสื้อกันหนาวเลยค่ะ มานั่งหนาวสั่นอยู่ค่ะ
ถุงเท้าล่ะถุงเท้าถุงมือเขามีบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อืมแล้วอย่างในครอบครัวเขาล่ะคะพ่อแม่คือก็พ่อแม่ก็ยังไม่มีกำลังทรัพย์พอในการ
ค่ะไม่เพียงพอเขาก็คือตามสภาพอะค่ะ
อืม
เด็กก็มีความอดทนต้องฝึกความอดทนนะคะ
อืมแล้วเราต้องดูแลเด็กยังไงคะเพราะหน้าหนาวน้องๆจะป่วยบ่อยขึ้นไหมคะ
ค่ะป่วยป่วยบ่อยค่ะก็ทางโรงเรียนก็มี ยาบางส่วนนะคะที่ทางหน่วยงานมอบมาให้แต่ก็ไม่เพียงพอค่ะ
อืม อืม
ก็ต้องเป็นภาระที่ต้องนำเด็กส่ง รักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลเนี่ยอยู่ห่างจากโรงเรียนเยอะไหมคะ
ห่างยี่สิบสองกิโลค่ะ
โอ้ กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลนี่
แต่ก็มีสถานีอนามัยอยู่นะคะ
อืมค่ะ
ห่างจากตรงนี้ก็หกกิโลค่ะ
ก็เรียกว่าก็ประคับประคองกันไป
ค่ะค่ะถ้าหนักหน่อยก็ส่งต่อ
อืมค่ะปัญหาในแห่งนี้คือเรื่องของภาพอากาศหนาวก็ไม่มีเสื้อหนาวเพียงพอกับน้องๆนะคะอุปกรณ์การเรียนการสอนก็ยังขาดแคลนอยู่ก็ถ้าคุณผู้ชมค่ะท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะอยากช่วยเหลือน้องๆคลายหนาวให้กับน้องๆนะคะแล้วก็สนับสนุนค่ะสื่อการเรียนการสอนต่างๆนะคะสามารถมาร่วมช่วยเหลือน้องๆกันได้ค่ะที่โรงเรียนบ้านห้วยน้ำใสแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อีกท่านที่เราได้มาพูดคุย เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษให้กับน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ สอนให้กับน้องๆชั้นมัธยม อาจารย์แพรทองหล่ออิน
อ๋ออยู่ที่นี่มาหกปีแล้วค่ะ
ทำไมเลือกเป็นครูที่นี่เลย
อ๋อเดิมทีก็ไม่ได้เป็นที่นี่นะเดิมทีอยู่ที่อีกต่างตำบลค่ะแล้วก็เขียนย้ายมาพอดีว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในตำบลที่พักอาศัยอยู่ก็เลยเขียนมาค่ะ
อาจารย์เป็นคนที่นี่เลยป่ะคะ
จริงๆเป็นคนที่อำเภอนครไทยค่ะ
อืมแล้วมาสอนน้องๆที่นี่ความยากง่ายเรื่องของภาษาล่ะคะอาจารย์คะ
ค่ะ รับผิดชอบสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมต้นมหนึ่งถึงมสามก็พอมาเจอปุ๊บก็รู้สึกยากเลยเพราะว่าภาษาม้งกับภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาสากลเนี่ยเขาใช้สัทอักษรคล้ายกันแต่วิธีการผสมคำของเขา